สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ้าเดี๋ยวนี้ยังไม่ค่อยอยากออกคลิปอยู่ค่ะ ปวดแขวคุณน้องบ้านไปหาหมอค่ะ บวมเบิดมือในของตะเบาได้ค่ะท่านผู้ชมก็เลยไม่ค่อยได้มาบอกคลิปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าเดี๋ยวผมมีเรื่องจะมาเว้าสู่ฟังนะคะมื้อนี้วังอ่าประมาณแปดโมงแล้วค่ะ หรือว่าสองโมงเช้าค่ะนะอืมเจบุญนั่งอยู่ข้างหน้ามื้อนี้เป็นวันอ่าเป็นวันวันโกนหรือวันพระค่ะ มีพระธุดงค์ท่านหนึ่งเนาะค่ะย่างกายไปกายมาที่นี่อ่าเจบุญก็เลยอ่านิมนต์เนาะค่ะ นิมนต์ว่าโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะ คุณแม่ค่ะถ้าเว้าอ่าขัดจังใดเนาะค่ะ เพราะว่าเบิ่งเนี่ยอันปวดแขวแขวคุดค่ะที่ได้ไปถอนให้เศร้าปวดก่อนโอ้ยคันว่าเศร้าปวดแล้วเจ้าผู้ใดที่อยากไปถอนเนาะค่ะแม่มันก็ปวด อืมแต่ว่าก็ยุบแน่ละค่ะกินยาแก้ปวด เบิดฤทธิ์กับปวดมาอีกเบิดฤทธิ์กับปวดมึงหน้าข้างนี้แน่ๆหน่อยมึงหน้าข้างนี้แน่บักไงนึงอีแม่เออแต่ที่ตูดหนูบ่แต่ป่านนั้นปวดปานใดเจ็บปานใดก็ต้องมาหาคุณพ่อคุณแม่ว่าคิดฮอดคิดถึงมื้ออื่นก็เป็นมื้อสรุปทุกคลิปทุกสำนักแล้วค่ะเพราะเรื่องยังบ่ฝันอยู่เด้อคุณแม่จ๋าแต่บุญไปตามให้แล้ว อืมยังบ่ฝันเว้าดูก็บ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าเนี่ยปวดไปเบิดเลยนะมื้อเนี่ยเปียกปวดขึ้นฮอดสมองเพียค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเมื่อวานนอนไห้อยู่ค่ะ นอนไห้เลยจ้ะเมื่อวานไปสัมภาษณ์อันอาจารย์ออสกับมิตรไห้เจอุกับอันเซียนหน่อยสัมภาษณ์เนาะค่ะเพราะว่าปวดแห้งอีหลีเป็นมือที่สี่แล้วค่ะมือที่สามแต่ว่ากำลังเริ่มมันยุบแล้วล่ะจ้ะอ่าอ่ะเข้ามาบอกเรื่องคำต่อของอ่าหลวงปู่อ่าพระธุดงค์นะคะเดี๋ยวบุญก็เลยนิมนต์นะคะอันหลวงตาเจ้าค่ะขออันลูกเรามากวนขออันนิมนต์ได้เจ้าค่ะว่าสั้นแม่นยังละน้อยว่าสั้นอันหลวงตาที่เดินทางไปไสน้อว่าสั้นหลวงตาที่เดินธุดงค์ออกธุดงค์ตัวลูกว่าสั้นอันหลวงตามาจากไสคุณล่ะมาจากอันทางอันอันเพิ่นจะว่านะฮะทางอันทำอีหยังเนาะคุณแม่ค่ะอยู่ทางอันไชว่านคุณแม่ทางถ้ำทองภูคุณแม่ค่ะสูงสูงคุณแม่หนูก็ลืมชื่อจำบ่ได้ก็เลยว่าอาจารย์อาจารย์ที่เดินอ่าอันหลวงตาหลวงตาที่เดินไปแบบนี้เดินไปหลวงตาค้ำใส่หลวงตาก็ปักกุดตรงนั้นบัดหนูก็เลยว่าเอ้าหลวงตาหลวงตามาให้มาฉันน้ำฉันหนังก่อนเด้ออันหรือว่าหลวงตาฉันอาหารมาไปว่าซั่นมันกลายเวลาแล้วน้อยว่าซั่นเพราะว่ามันสองโมงแล้วว่าซั่นหลวงตาที่ฉันบ่เกินสองโมงฉันเข้าเมื่อละคาบอ่าหลวงตาที่เดินตามทางไปก็เลยว่าเออหลวงตาฉันนั่นฉันนมฉันหยังได้บ่ซั่นน่ะฉันน้ำว่าซั่นได้อยู่ว่าซั่นหนูก็เลยไปซื้อน้ำก็ซื้อนมนะคะนิมนต์เพิ่นไว้เลยว่าอย่าเพิ่งไปไสเด้อเจ้าค่ะอันรออันหนูอยู่นี่ก่อนหนูแล่นขึ้นไปซื้อให้บืดหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าหลวงตาท่านนี้น่ะเป็น หนูแบบได้เลี้ยวเบิ่งหน้าหลวงตาแล้วเป็น จะบอกว่าไงล่ะ เป็นศรัทธาไหมคะท่านผู้ชมเป็นศรัทธาในตัวอาจารย์เนาะที่นี่เพิ่นก็เลยอันหนูก็เลยถามว่าหลวงตา มันนี่ไปรอถามเลขปู่ได้บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมเออหลวงตาหลวงตาบ่มีแอนแบบโตดีให้ขาน้อยแน่บ่ว่าซั่นเอ้าเพิ่นเลยว่าสิเอาอยู่บ่ว่าซั่น ก็เอาละเนาะซั่นดอกบ่เอาจังไดหนูเฮ็ดอันแนวทางเลขให้ท่านผู้ชมให้คุณพ่อคุณแม่ได้หลวงตาว่าซั่น เอาถ้าอยากได้ก็เอามาเดี๋ยวหลวงตาสิเขียนใส่กระดาษให้ว่าซั่น เขียนใส่หนูสามตัวเม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชมแล้วก็สองตัวเม็ดเดียวก็เลยว่าเอาหลวงตาปกติหลวงตาให้ถือบ่ค่ะหลวงตาก็เขียนย่ำใดให้ย่ำก็ออกย่ำนั้นเลยล่ะว่าซั่นอย่าเชื่อหลวงตาเด้อว่าซั่นโอ้ยก็เชื่อล่ะเนาะหนูเลยว่าจังซี่เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็หัว หลวงตาเนี่ยอารมณ์ดีดีค่ะท่านผู้ชมอารมณ์ดีอีหลีอืมเดี๋ยวจะเพิ่นจะให้เบิ่งเด้อเพิ่นเขียน ตัวหนังสือบ่งามดอกหนูก็เลยเขียนอันถ่ายไว้เนาะถ่ายไว้แล้วหนูก็เลยจะมาให้เบิ่งซั่นเด้อืม อยู่ไสล่ะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ เอ้าแม่นผู้ใดมาลบสิของหนูแล้วบ่เนาะ อดใจรอแป๊บนึงนะคะ อยู่ไสล่ะบัด ลูกแข่งกวนอยู่ เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึง <laughs> เว้าเว้าดูก็บ่ได้ปวดแขวอืม ถ้าชอบก็จัดก็ขัดก็ผ่านเด้อฝากไปถึง เอฟ ซี นั่นเด้อค่ะบันเขามาบันผ่านนั่งเทื่อกับว่าอันพูดมากว่าซั่นโอ้ยจะหนูจะว่าจังไดเนาะ อ่ะโอเคนะคะ พระธุดงค์เนาะค่ะพระธุดงค์ เดี๋ยวจะมันเขียนในแคปเลยกันแล้วกันเนาะ ปวดแขวขอบ่หลายใหญ่ห่างเนาะค่ะแม่ สองพฤษภาไปเลยนะคะ มื้อนี้ก็สิขอบ่เว้าหลายแน่เนาะค่ะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ให้มาพูดมากว่าซั่น <laughs> พูดมากบ่ได้ค่ะมื้อนี้ปวดแข้วนะคะ อืม ของพระธุดงค์ไปเลยเนาะค่ะก็ลองให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าจะบุญขออัน เบอร์โทรเพิ่นไว้อยู่ดอกขอเบอร์โทรปู่ไว้อยู่นะจ๊ะปู่บอกว่าให้แล้วคือ เป็นออกแต่ว่าเขียนบ่ค่อยให้ไผเดะแต่ว่าเดินนำทางไปจังซี้ จังเขียนให้ว่าซั่น แต่ว่าหนูอั่นได้ยินนั่นทางหนองหานเนาะค่ะเพิ่นโทรมาว่าใจบุญถ้าลูกเห็นพระธุดงค์อยู่ไสย่างเพิ่นสิย่างองค์เดียวดอกอันเพิ่นสิแก่ๆแหน่จักหน่อยดอกลองนิมนต์ล่ะ ลองอันถามเลขเพิ่นลองเบิ่งนี่เด้อแม่ถือนำเพิ่นอยู่ที่มื้อหนึ่งเก้าแปดว่าซั่น เพิ่นให้เจ็ดเก้าแปดออกห้าเก้าแปดท่านผู้ชมเอ้ยถึกสองตัวก็สุดยอดแล้วล่ะเนาะอ่ะตัวนี้เอามาเบิ่งกันมาเลยค่ะสามตัวเม็ดเดียวนะคะ เลขว่างามอยู่นี่ นี่แหละมันเขียนไหนสิล่ะแม่ เลขไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะสำหรับพระธุดงค์นะคะนี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แคปหน้าจอนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านหาเป็นยังบุญยังคุณเนาะคุณแม่ อันมีโอกาสเนาะค่ะได้พ่อพระธุดงค์เดินกายทางมาเนาะพอดีเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเขียนให้ใจบุญมันมามาถ้าลูกอยากได้มาเดี๋ยวหลวงตาจะเขียนให้เอากระดาษมาว่าซั่นเพิ่นก็เขียนให้จังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสามหนึ่งสองและเจ็ดสามล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่คะถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านลองพิจารณาดูเด้อสำหรับของพระธุดงค์เนาะอ่า สามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียวเพิ่นบอกว่าอ่าที่เขียนให้ผู้ใดส่วนมากก็ออกรถได้หลักว่าซั่นหนูก็เลยถามว่าหลวงตาหลวงตาเทียน อันกลับตอนไหนหลวงตาสิออกธุดงค์ประมาณเดือนสองเดือนจังจะได้กลับวัดเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าหลวงตาก็ให้เบอร์โทรอยู่เดี๋ยวถ้าเขางวดนี้ใจบุญสิโทรถามว่าหลวงตาธุดงค์ไปไสเดี๋ยวใจบุญพา ขี่รถไปสอบถามไปสัมภาษณ์เสียงสดๆอยากให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ฟังจากอัน เวลาที่ปู่เว้าอันหลวงตาเว้านะเป็นตาฟังแต่ฟังเขาฟังไปแล้วจนแบบ เพิ่นไปเลยนั่งคุยกับปู่ก็ประมาณอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเนาะปู่ก็เลยว่าเอ้าเดี๋ยวแดดมันสิร้อนนะมันสิสายปู่สิขออันโตเดินต่อเด้อเดินธุดงค์ต่อก็เลยนี่ล่ะเอ้าก็เลยว่าเดี๋ยวมีหยังแล้วได้ตัวเลขแล้วก็สิรบกวนหลวงตาแค่นี้แล้วว่าซั่นเพิ่นก็เลยหัวเนาะค่ะเพิ่นก็ย่าง อ่าเพิ่นก็เดินไปเพิ่นหัวฮ่าฮ่าฮ่าไว้นำทาง โอ้ยหนาหนาศรัทธาเลยค่ะเห็นหน้าหลวงตาเดี๋ยวถ้ามีถ้าเข้างวดนี้นะคะก็ลองเบิ่งจ้ะลองพิจารณาดูนะคะนั่นล่ะเป็นแนวทางแค่นั้นเองลองไปจิบหาลอตเตอรี่เบิ่งนะคะแต่ก่อนคันเวลาเจบุญไปสัมภาษณ์พระองค์ใดเวลายัง อันพ่อนำกลางทางหรือวางสินิมนต์เพิ่นน่ะ ถือกโลดเด้จ้าท่านผู้ชมจ๋าเอาแคปหน้าจอนับหนึ่งถึงสามนะคะ หนึ่งสองสาม capture ค่ะ capture นะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีนะคะกับแนวทางพระธุดงค์ที่มาเขียนให้สามตัวเม็ดเดียวนะคะอ่าลงนี่ป่ะเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานหรือว่าให้น้องเจบุญด้วยนะคะในส่วนที่ใครอยากได้ครีมนะคะครีมของเรานะคะมีทั้งบริการเก็บปลายทางนะคะก็คือว่านะคุณแม่บ่ว่าไผดอก อืมที่จริงเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากโอนอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นย้านเฮาต้มตั๋วว่าซั่น ไม่ต้มตั๋วแน่นอนใครที่ยังไม่ได้คลิปให้โทรมาหาใจบุญเลยนะคะอ่าใครยังไม่ได้ครีมสำหรับเอ้า ถ้าอยากได้ชุดนี้ก็มีแนวแถมมือเก่าค่ะท่านผู้ชมเนี่ยจ้ะเก็บปลายทางก็มีนะคะชอบแบบไหนโอนมาถ้าเก็บปลายทางกติทาโดนแน่จักหน่อยนะคะเพราะว่ามันส่งธรรมดาถ้าโอนก็คือส่งอ่าส่งเร็วค่ะส่งด่วนเนี่ยเนาะค่ะอ่าลงนะคะอ่าบัดนี้เจ๊บุญก็จะขอตัวลาไปก่อนได้บัดนี้ปวดแขวแห้งนะคะอ่ะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีสำหรับแนวทางของพระธุดงค์นะคะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ